นะคะ เราจะมารีวิวก่อนขึ้นภูทับเบิกนะคะ เอ็ม จี สี่ Electric นะคะ จี โฟร์ Electric นะคะ สามแยกจะขึ้นภูทับเบิกค่ะ สามแยกเซเว่นนะคะ เราจะมาดูกันว่าแบตจะหมดไปเท่าไหร่นะ ตอนนี้เราเริ่มต้นที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไป โอ้โห รถขาลงเยอะมาก เราเริ่มต้นกันไปแล้ว
จะบ่ได้รัดเข็มขัดบ่
แมน ยังไม่รัดเข็มขัดนะคะทุกคน เดี๋ยวจะรัดเข็มขัดก่อนนะคะ เราก็เดินทางกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้แสงแดดอุ่นหนาฝาคลั่งค่ะ สงสัยจะมีอุบัติเหตุกันนะคะ มีรถลงมา อุบัติเหตุก็เดินไปเรื่อยๆนะคะแบตลดลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เราเริ่มต้นกันที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ รถขับดีขับนิ่ม แอร์เย็นสบาย เสียงเครื่องยนต์ไม่มีเงียบมาก
มีแต่เสียงลม
แต่เสียงลมนิดหน่อยค่ะ <laughs> เห็นเขาทำตรงนี้ใหม่ เออ นี่ก็ทางโค้งนะคะ เขาจะทำสองข้างทางใหม่นะคะ ตามที่เรามา แบตลดไปอีกแล้ว สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ อันนี้ยังไม่ครึ่งนะคะ ยังไม่ครึ่งทางนะคะ ก็จะมีทางโค้งทางเลี้ยวนะคะ แอร์เย็นมากค่ะ เราเปิดแค่ขีดเดียวนะคะ ยี่สิบ องศา หนาวเลยแหละ โอ้ เขาทำถนนใหม่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเฮีย นี่นะคะ เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น แต่นักท่องเที่ยวก็กำลังจะลงมากันเยอะนะคะ วันนี้วันอาทิตย์เราจะขึ้นไปเขาจะลงมา ตอนนี้เราจะกำลังจะขึ้นโค้ง เอส หนึ่ง นะคะ โค้งแรกของภูทับเบิกนะคะ แบตตอนนี้ อ่า เหลืออยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก หกสิบแปด นะคะ หายไป หก ขีด <laughs> คาดว่าจะใช้กำลังแบตเตอรี่เยอะนะคะ อันนี้โค้งแรกนะคะ โค้ง เอส หนึ่ง ค่ะ เราก็ผ่านไปด้วยดี นะคะ โค้งแรก ไป อันนี้โค้ง เอส สอง นะคะ โค้งที่สองนะคะ เราจะชอบเรียกว่าโค้ง เอส สอง นะคะ ก็จะขึ้นมาแบตเตอรี่ก็ยัง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะคะ ก็มีช่างภาพนะ เออ นี่ค่ะ เราก็จะไปค่ะ เครื่องยนต์ของรถไฟฟ้านะคะ เราก็จะไม่ได้ยินเสียง ว่าจะขึ้นเนินหรืออะไรนะคะ ก็คือเขาจะไป ไปเลย ไม่ได้ยินเสียงนะคะ เวลาเหยียบคันเร่งรถก็จะพุ่งไปเลยนะคะ โชเฟอร์บอกนะคะ รถจะพุ่งแรงนะคะ เวลาแซงหรือว่าขึ้น ภูขึ้นเขาก็ถือว่าโอเคอยู่ เสียงไม่ค่อย มีเสียง อันนี้เราก็จะเป็นโค้งที่สามใช่ไหม โค้งอันตรายที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม โฟโต้นะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แบตลดไป แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม ตรงนี้ก็ขับช้าหน่อยเพราะว่าถนนมันต่างระดับ
ตรงนี้ถนนต่างระดับนะคะ เราก็ต้องระวังด้วย นะคะ
รถเรามันเตี้ย
ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะคะ เอ็ม จี สี่ Electric นะคะ รุ่นที่เราขับขึ้นมา ขึ้นโค้งไปอีกนะคะ นี่ค่ะ โค้งที่สี่นะ ถ้าจำไม่ผิด <laughs> แบตเตอรี่หมดไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไม่ถึงครึ่งทาง วันนี้เรามามีผู้โดยสารแค่สองคนนะคะ แล้วก็สัมภาระ นิดหน่อยนะคะ ค่ะ เราก็จะค่อยๆขึ้นไปนะคะ เพราะว่ารถคันหน้าจะช้านิดนึง ค่ะ แบตหมดไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ขึ้นมาถึงตรงนี้หูอื้อนะคะทุกคน หูอื้ออากาศหนาวเย็น ข้างนอกก็คงจะหนาวมาก
อืม
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขาขึ้นก็จะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขึ้นเดินชัน อันนี้เราใช้มือถือถ่ายในรถนะคะ เพราะว่ากล้องหน้ารถยังติดไม่ได้ ตอนนี้เราก็มาถึงโค้งอาหยงคอฟฟี่นะคะ
บ้านดอยน้ำเพียงดิน
บ้านดอยน้ำเพียงดินค่ะ
ครึ่งทาง
มาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ แบตเตอรี่หมดไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาครึ่งทางแล้วจ้า อีก หก กิโลนะคะ เราจะถึงแยกภูทับเบิกนะคะ ตอนนี้แบตเหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก หก กิโลเราจะถึงแยกภูทับเบิกนะคะ ไปตามโค้งเรื่อยๆเลยจ้าขึ้นทางชันอีกแล้วค่ะ แต่ก็ชันไม่เยอะตรงนี้ค่ะ นิดหน่อยนะคะ นี่เราก็จะขึ้นอีกค่ะ ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว ขึ้นโค้งไปอีกเรื่อยๆนะคะ แบตเตอรี่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เราจะรีวิวเรื่องแบต
นี่สวนสวรรค์ข้างบน
นะคะ ข้างบนนู้นก็จะเป็นที่พักสวนสวรรค์นะคะ ทริปมอไซค์แก๊งมอไซค์นะคะ มาตามโค้งเสียงเหมือนเสียงเบรกรถเราเลย
ยาง
เสียงยางเหรอ
อืม
มันจะดังเอียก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 จ้ะ
อืม
โอ้ยโอ้ยคันนี้ ทำไมกินเลนมาเยอะจังเมื่อกี้
นี่ไงโค้งหมายเลขสาม
ขึ้นโค้งหมายเลขสามนะคะ อย่าไปจี้เขามากค่ะ เว้นช่องว่างให้รถคันหน้าไปด้วยค่ะ ขึ้นโค้งหมายเลขสามนะคะ ขอให้ลูกหลานขับขี่ปลอดภัยนะคะ เสียงล้อนะคะ เสียงล้อ
อืมจะถึงแล้ว
ไปค่ะ อันนี้จะถึงแล้วค่ะ รถคันหน้าเขายังชะลออยู่นะคะ บางจังหวะการขึ้นถ้าไม่ได้ส่งรถมันก็จะช้าๆหน่อยค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ
พามัวซิง
ทางขึ้นผาหัวสิงนะคะ ข้างหน้าเนี่ยค่ะ
โอ้ไฟแดงหลายจัง
รถป้ายแดงก็เยอะนะคะ แบตห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ป้ายแดงค่ะ
นั่นจะถึงแล้ว
อันนี้ใกล้จะถึงแล้วนะคะ แบตลดเหลือมาที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าหายไปกี่
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ นี่คือใกล้จะถึงแล้วค่ะ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว ถึงตรงทางแยกภูทับเบิกนะคะ แถวริมทางก็จะมีที่พักเต็มไปหมดแล้วช่วงนี้ อันนี้เราถึงทางแยกภูทับเบิกนะคะ
นั่นไงอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ใช้แบบได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ทางแยกนะคะ โดยรวมใช้แบตไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เราจะไปภูหินร่องกล้าใช่ไหม
อืมจะไปต่อบ้านภูลมโล
จะไปต่อภูลมโลนะคะ เนี่ยค่ะ เหลือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวรอต่อคิวจ่ายค่าเข้าอุทยานก่อน